ถีบแรงๆถีบ
พ่อพามาดิ
ใกล้ๆ
แรงๆถีบแรงๆครับ
นี่เร็วเร็ว มันออกไปไม่ทันเลย
พี่จูนไม่ถีบ พี่จูนไม่ถีบแรงๆสิอย่างเงี้ยเหยียบ เนี่ยครับ แล้วก็ถีบ ถีบ
ตามมือพ่อด้วย
พี่จูนกัดหัวพ่อดูพ่อพี่จูนถีบสิ พี่จูนถีบขาพ่อเข้าไปฝั่งเนี่ย เออ แล้วก็ถีบเหล็กมาเนี่ย ทำไมจะไม่ถีบหนู ถีบ ถีบแรงๆอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
ยังวิ่งได้แล้ว นี่ไง
เดี๋ยว เออโดนหน้าพ่อ
พอมันคือเราอะ
ขี่หลังดีกว่า หลัง กอดดีๆหนึ่งหายใจลึกๆหนึ่งสอง
พ่อจะพาดำน้ำนั่นน่ะ
เอาค่ะ มาขี่คู่ กับคู่ เป็นอย่างนั้น เฮ้ยอะไรอ่ะ
พ่อเป็นช้างน้ำแล้วเนี่ยพ่อเป็นช้างน้ำแล้วลูก
ช้างน้ำเหรอ
ใช่
ไม่เห็นมึง
ไม่เคย
ขี่หลังก็อย่างเดียวเลย
เฮ้ยเหมือนหมาใหญ่
จะผมหมาได้ใหญ่มาน้ำเหรอ ก็อยู่ในน้ำแล้วเนี่ย
ใช่
ไว้ก่อนหลังขี่คอกันได้
เรามองไม่เห็นนะ
ถ้าเอาไม่ใส่แว่นไง
เอ้ย
พ่อบอกให้ใส่แว่นแล้วกอดพ่อพ่อพามุดน้ำ
พ่อครับไปดูขี่ ถึงนี้แล้วนะ ขี่
เอาใส่แว่น
โอเค ตื่นตื่นไอ้ตื่นเลย
เดี๋ยวเราพ่อพามุดน้ำ ใส่แว่นก่อน
ไม่มีเว้น
แว่นอยู่ไหน
เว้นอยู่ที่ไหน
ไหนแว่น จะขี่แต่หลังไม่เอาล่ะ
ไม่มี
กอดดีๆที่พ่อพาไปเรือ
แว่นอยู่ตรง
กอดเร็วๆกอดเร็วพ่อจะไปแล้วนะ หนึ่งสอง อะไรเนี่ย ไปมุดกับพ่อไหม มุดน้ำกับพ่อไหม มุดไหม ใช่เหรอ
ว่ายมา
ได้ไหม
พี่จะเป็นไหนต่อ
ว่ายมาว่ายมาว่ายมาพร้อมกัน จับมือกันว่ายมา
ไปกอดกับพ่อไม่ก่อนนะ ได้ ตีน้ำด้วยตีขา
เอาอย่างนี้ด้วยเหรอ
ขี่แต่พ่อเองดิ <laughs> ตายเลยเงี้ย จะให้แม่มาขับอ้ายเลย เดี๋ยวพ่อจะขี่แต่หลังพ่อ